ซึ่งทางด้านของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาลหรือบิ๊กโจ๊ก อดีตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้ส่งตัวแทนเพื่อไปยื่นหนังสือถึงพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล เป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เนื้อหาของหนังสือนั้นก็ได้ระบุชัดเจน ว่าคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน ที่พลตำรวจเอกกิรัตน์พันเพชร เมื่อครั้งยังคงรักษาการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เมื่อวันที่ สิบแปด เมษายนที่ผ่านมา เป็นคำสั่งที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย และขัดต่อพระราชบัญญัติของตำรวจแห่งชาติ พอศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางด้านของบิ๊กโจ๊กนั้นก็ได้ยืนยันว่าในคำสั่งดังกล่าวนั้นสร้างความเสียหายต่อสิทธิของตน ทำการยกเลิกและพิจารณาในการเพิกถอนคำสั่งนี้ เพื่อมอบหมายให้กับตนนั้นได้กลับเข้ามารับตำแหน่งตามเดิม ขณะเดียวกันนั้นก็ยังคงทิ้งเงื่อนไขสำคัญเอาไว้ ว่าถ้าหากผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นไม่ดำเนินการตามที่ร้องขอไป หรือมีการละเลยประวิงเวลาจนทำให้เกิดความเสียหายต่อสิทธิ ซึ่งก็อาจจะถูกมองได้ว่ามีเจตนาในการกระทำผิดฐานการเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติ หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งแรงกดดันสำคัญที่ถูกจับตามองกันต่อ ว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นจะตัดสินใจอย่างไรต่อไป เรื่องนี้ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไป